หนึ่งกับดักที่ทำให้ชีวิตไม่สำเร็จก็คือความกลัว คนที่กลัวคือคนที่ไม่รู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้คุณจะไม่กลัว เพราะฉะนั้นวิธีที่จะก้าวผ่านความกลัวได้ก็คือการลงมือทำค่ะ บางคนเนี่ยไปเรียนมาแล้ว และเราก็จะมานั่งสงสัยว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า มันทำแล้วมันจะได้ผลเหรอ วิธีการที่จะแก้ปัญหาคือหยุดถามและลงมือทำ เวลาที่เราลงมือทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดวิธีการที่เราเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำอย่างวันนี้อยากเรียนสร้างแบรนด์อยากเรียนการทำออนไลน์ พอไปเรียนมาเสร็จปุ๊บมันจะทำได้เหรอ แล้วมันจะดังได้เหรอ มันจะออกสื่อแล้วมันจะมีคนมาซื้อเราเหรอทำหรือยังก่อนทำและถ้าเราลงมือทำไปแล้วทำไมมันถึงยังไม่สำเร็จคุณให้เวลาในการลงมือทำมากมายขนาดไหน คนหลายคนพอทำไปปุ๊บหวังผล คุณอย่าลืมนะคะ ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นกว่าที่เขาจะเป็นร่มโพล่มไทรร่มเงาบังแดดให้กับคุณได้ คุณไม่ได้ใช้เวลาแค่วันสองวัน คุณใช้เวลาเป็นปี และนี่คุณทำธุรกิจนะ ธุรกิจมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้สำเร็จพรุ่งนี้ ธุรกิจมันก็ต้องใช้เวลาในการผลิดอกออกผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก้าวผ่านความกลัวด้วยการลงมือทำและอยากเก่ง อยากประสบความสำเร็จลงมือทำมันบ่อยๆ ค่ะ เรียนรู้พัฒนาแก้ไขปรับปรุง และสิ่งสำคัญที่สุดล็อกเป้าหมายของเราไว้ให้แน่น ยิ่งเราล็อกเป้าหมายไว้ มุ่งมั่นทุ่มเทเรียนรู้อย่างไรก็สำเร็จธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ